สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอมรีเจนโฮมคาร์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนออีกเช่นเดิมสำหรับ SUV 7 ที่นั่งคันนี้นะครับ HONDA BR-V 1.5 SV ปี 2016 คันนี้นะครับ กับราคาเพียง 465,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทได้เลย คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ คัดประวัติคัดสภาพอีกเช่นเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ นะสำหรับ BRV ก็เป็น 7 ที่นั่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเป็น 7 ที่นั่งที่ราคาไม่แพง แต่ว่านั่งได้จริงทุกที่นั่งเลยนะครับสำหรับ BRV ตัวนี้นะครับ มาเรามาดูโฉมภายนอกก่อนละกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับได้มาเป็นสีขาวนะครับ สวยสภาพดีเลยนะตัวนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าแบบเป็นสี silver สวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าด้านล่างก็จะเป็น กันชนนะ เป็นตัวสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีด้านในจะเป็นรังผึ้งนะ แล้วก็ส่วนสองข้างนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกด้วย นะครับลูกค้าสวยมากๆคันนี้สีขาวปี 16 นะครับ นะใครอยากหารถแบบว่าราคาไม่แพงไม่แรงเกินนะครับ แต่ได้ 7 ที่นั่งก็แนะนำ BRV นะมาด้านข้างของเขานะครับแม็กของเขาเป็นแม็กสี two-tone แบบนี้นะครับ เป็น silver กับสีเทาดำนะครับ แล้วก็ยางของเขาเป็นยางมิชลินด้วยขอบ 16 นิ้วนะครับ ลูกค้า นี่มิชลินเลยนะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกนานนะครับ มาต่อไปกระจกด้านข้างของเขาเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ สวยสภาพดีมากๆ สีขาวลูกค้าดูสีดิ สีเสมอกันทุกอันนะครับ เพราะว่าสีเดิมๆนะ ตัวนี้ก็จะมี roll bar ด้านบนให้ด้วยนะครับ ใส่แขวนของไปเที่ยวอะไรเงี้ย สายไปเที่ยวไปแคมป์นี่คือชิลๆมากๆนะครับด้านข้างของเขามือจับของเขาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะเช่นเดียวกันนะครับ นี่รถสวยมาก SUV แน่นอนว่าเป็น 5 ประตูนะครับ ลูกค้าก็จะมีประตูด้านหลังด้วยแบบนี้นะครับ ลูกค้า เพราะฉะนั้นก็จะเปิดได้ด้วย นี่จะเปิดได้ด้วยนะ ภายในก็คือ วางของได้ประมาณนึง แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะลูกค้า เพราะว่าเขาสามารถจะพับได้นะครับ แล้วก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะ ก็จะเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็นะริบกริบเลยอะนะสภาพดีมากๆนะครับ มา รับประกันนะครับรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกรอไมล์นะอย่างที่บอกไปนะครับ ด้านหลังก็คือโคมไฟ สองฝั่งนี้คือสวยมากนะครับ ตาไฟทั้งสองฝั่งสวยมากนะ แล้วก็ดีไซน์เขาค่อนข้างล้ำอยู่เหมือนกันนะ ก็คือมีไฟนะผ่านตรงกลางแบบนี้ด้วยนะครับ ลูกค้า นี่รถสวยสภาพดีเลย มีตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีกล้องส่องถอยนะครับ ตัว SV นะครับ มีกล้องส่องถอยด้วย นะครับ ย้ำอีกทีนึงสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ คันนี้ HONDA BR-V 1.5 SV ปี 2016 นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา 465,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับลูกค้า สวยจริงคันนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะจองเจ้าคันนี้นะครับก็ช่องทางด้านล่างได้เลยไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับส่งไปที่ @RegenthOmeCar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคด้านนอกสวยครบมากๆทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยลูกค้าดูได้เลยนะครับ เนี่ยสวยสภาพดีจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงสวยเหมือนกันหรือเปล่าครับเอาละครับมาถึงด้านในของ HONDA BR-V คันนี้แล้วนะครับก็ภายในของเขานะครับจะเป็นสีดำนะครับซะส่วนใหญ่เลยทั้งด้านบนด้านคอนโซลแล้วก็ตรงเบาะนะครับ นะเบาะของเขาได้มาเป็นเบาะหนังนะครับเบาะสวยสภาพดีแล้วก็ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับลูกค้านะยังแน่นอยู่เลยนะครับลูกค้าคันนี้นะลูกค้า เบาะที่นั่งของเขานะค่อนข้างปรับเข้าสรีระตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งสบายทั้งการขับขี่แล้วก็การนั่งแน่นอนนะออปชั่นของเขาค่อนข้างโอเคมากๆนะครับพวงมาลัย power multi function นะครับก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุต่างๆได้ปรับโหมดตรงหน้าจอได้หมดเลยนะครับลูกค้า นะแล้วก็ตัวนี้นะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์เป็นแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้าก็ได้รถสวยสภาพดีนะแถมไมล์น้อยๆไปด้วยนะเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าการเข้าเกียร์ก็ ค่อนข้าง smooth นะครับ ระหว่างเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็เครื่องไม่กระตุกนะครับเครื่องไม่กระชาก นะ เนี่ยดีมากๆเลยนะครับมาต่อไปหน้าจอของเขานะก็สามารถ วิทยุ FM AM อะไรต่างๆได้ตามปกติเลยนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีพอร์ตใส่ AUX USB HDMI ด้วยสามารถปรับเสียงเพิ่มเสียงอะไรจาก พวงมาลัยได้เลย
คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีประชุมกัน
นะเพิ่มเสียงลดเสียงจากวิทยุได้เลยนะครับลูกค้า
4วัน วันอังคารถึงวุฒิสภา
ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะเปลี่ยน channel ก็ได้นะครับได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ นะมา ตัวแอร์ของเขานะครับก็จะสามารถ ปรับเพิ่มลดระดับความเย็นนะครับปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับมีหน้าจอแสดงผลเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับลูกค้า นี่ค่อนข้างแบบว่าใช้งานง่ายนะมีปรับแอร์ด้านหลังด้วยนะครับลูกค้า ต่อไปเชิบ กล้องส่องถอยของเขาก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว 1.5 SV คันนี้ นะออปชั่นค่อนข้างครบเลยจริงๆนะ นี่อ่ะต่อไปนะครับสำหรับด้านหลังอาจจะต้องคลิกนิดนึงนะนี่ด้านบนของเขานะ สำหรับด้านหน้านะครับก็มีแอร์ราวด้านบนมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นเย็นแน่นอนนะครับเย็นทั้งแบบว่าทั้งตัวรถทั้งคันรถแน่นอนนะคันนี้บอกเลยว่าออปชันที่เขาให้มาค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับ BRV นะนี่ มาต่อไปก็คือตรงนี้โอ้โหลูกค้า ยังไม่แกะพลาสติกออกด้วยซ้ำนะครับ นี่ตรงเบาะต่างๆจริงๆตรงนี้เปิดได้แล้วก็จะมีกระจกนะครับทั้งสองฝั่งเลย นี่อ่ะ เปิดเผยนิดนึงนะเปิดได้แล้วก็มีกระจกด้วยนะครับลูกค้าระบบไฟต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับเพราะว่าเราเช็คมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับ นะ ด้านหน้าคือสวยครบออปชั่นก็คือดีมากๆนะครับในราคารถที่ผ่อนประมาณแค่ 7,000 เองนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันด้วยครับว่าเป็นยังไงสวยเหมือนกันหรือเปล่าเอาละครับมาถึงตอนกลางนะครับของเจ้าคันนี้นะอันนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็จะเห็นว่าจากข้างหน้าเนี่ยผมลดเบาะลงมาแล้วนะครับแต่ว่าพอลดเบาะมาเข่าไม่ชนหัวก็ไม่ชนนะครับแถมนี่ตรงนี้เลย ด้านบนเขาจะมีแอร์นะครับ ด้านหลังให้อีกตัวหนึ่งสามารถเปิดได้ นี่แล้วก็โอ้โหเย็นฉ่ำ นะเย็นฉ่ำเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น7ที่นั่งแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวร้อนด้านหลังนะครับก็ยังนั่งสบายเหมือนเดิมนะลูกค้านะครับอันนี้คือเอาตัวเบาะขึ้นมาแล้วนะเข่าผมยังไม่ชนด้านหน้าเลยนะครับลูกค้าบอกแล้วว่า BRV เป็นรถ7ที่นั่งที่ค่อนข้าง แปลกนะรูปทรงไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าที่นั่งของเขานั่งได้จริงทุกที่นั่งนั่งได้สบายด้วยนะครับก็แนะนำเลยผ่อนไม่แพงนะครับราคาดีก็ BRV นี่แหละครับเดี๋ยวเราไป สรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่หน้าตัวรถกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ HONDA BR-V นะครับ 1.5 SV ปี 2016 คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ราคา 465,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาทนะครับลูกค้า รถ SUV 7 ที่นั่งนั่งได้จริงทุกที่นั่งแบบนี้ผ่อนแค่ประมาณ 7,000 นะครับคุ้มค่ามากๆและถ้าใครนะครับสนใจนะโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับโปรส่วนลดของเรานะครับสูงสุด 50,000 บาทนะครับมีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้าด้วยนะสูงสุด2 ปีงวดละพันนะครับช่วยไปเลยนะครับแล้วแต่ว่าจะคุยว่าจะช่วยเป็นปีหนึ่งหรือว่า2 ปีก็ได้เป็นปีหนึ่งหรือว่า2 ปีก็ได้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะจองคันนี้ก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ @รีเจนท์โฮมคาร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมกับน้อง BRV นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าใครสนใจรถมือสองสวยๆสภาพดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ